สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ GO TO FIN นะคะ ช่องที่จะพาคุณไปกินไปชิม ไปเรื่อยๆวันนี้เราเรื่อยๆกันมาอยู่ที่นนเลยจ้า
ตลาดตลาด
อ่า ตลาดตลาดละตลาดอะไรวะซุเกอร์
ซุปเปอร์อีท
ซุเกอร์อีท
อ่ะ
เดี๋ยวเราพาไปเดินดูข้างในว่า ข้างในจะมีอะไรกินบ้าง ลืมบอกว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนนะ
อยู่แถวประชาอุทิศเก้าสิบเนาะ
ประชาอุทิศเก้าสิบเหรอเลยเก้าสิบมาหน่อยอ่ะ
อ่า
มาเรื่อยๆอ่ะ อยู่ซ้ายมืออ่ะ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในนะจ๊ะว่ามีอะไรกินบ้าง ไปเลยจ้า
ตามมาเลย
อะไรจ้า ที่นี่เขาจะจัดแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหน่อยเนาะ
ดูนี่ร้านนี้เป็นยังไงชูอาหารเขาหน่อยละ
ไหน อันนี้อะไรร้าน
ก็แบบเออเนี่ยดูขนม
คุกกี้วอลนัทไส้ทะลักนะจ๊ะ
ใช่แล้วก็ชูมา
ขอดูหน่อยนะคะ นี่จ้า
เฮ้ยน่ากินมากเลย
วอฟเฟิลอ่ะให้พี่เขาโฆษณาอะไรจ้า
เออ อืม เออ
ชุดละยี่สิบห้าบาทมันจะมี
ค่ะ
original แล้วก็มีแต่งหน้าได้ด้วยเป็นราดช็อกโกแลตคาราเมล
อ่า นี่เป็นแต่งหน้าเหรอคะ
อันนี้ยังไม่ได้แต่ง
อ่า
แต่งเพิ่มได้
<laughs> อ่า
ด้านนี้เป็นคุกกี้วอลนัทไส้ทะลัก
ไส้ทะลัก
อ่า
ใช่ครับจะมีอยู่เจ็ดไส้
เจ็ดไส้
อันนี้สามลูกยี่สิบห้าบาท
สาม
เจ็ดลูกห้าสิบบาท
จัดเลยไหมหน่อย ชีสหนึ่งค่ะ
แล้วก็เอา
ไข่เนยถั่วหนึ่งค่ะ อ่าวานิลาค่ะ
อาวานิลาค่ะ เฮ
โอ้้
ยว้าว
ย
อืม
เฮ้ย ลูกหนึ่งหมดปากว่ะ เข้าได้ว่ะ เฮ้ย ขอบคุณนะคะ
อืมอร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ มาอุดหนุนกันนะจ๊ะ
มาอุดหนุนได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ไป
อร่อย
อันนี้เป็น ชีสอะเฟรนช์ฟรายอะ
อืมอืม
นี่เราอยากลองร้านนี้มากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
ส้มตำเนี่ย
ลองลอง
เออ ไปลองลองลองเราเดินดูก่อนไหมเออ
เราเดินมารอบนึงก่อน
เราเดินดูก่อนรอบหนึ่งเนาะ เนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อย
ค่อยมามาสั่ง
มาสั่งส้มตำโอเค
ตำแตงเผ็ดได้ไหมคะ
ตำแตงตำแตง มีปลาเผานะคะ ถ้าใครแบบว่าออกแนวประมาณว่าก่อนเข้าบ้านเนาะก็แวะกินเนาะเพื่อนหน่อยเนาะ
อืม
เออ ไปจ้ะ เดินดูเรื่อยๆ ฝั่งข้างนอกก็มีนะเพื่อนๆ ฝั่งข้างนอกตรงนู้นนะร้านข้างนอกอะมันไม่ได้มีแค่ แค่อันนี้อันเดียวนะ เออ มันมีแบบว่าเออ
อันนี้ซาลาเปา
มันมีแบบว่า เยอะแยะแต่แปะไก่อ่ะ เออ หลายร้านอ่ะ
อืม
เออเนี่ยร้านใหญ่ๆแบบอย่างเงี้ยดาวซีฟู้ดก็มี
เออก็มีนะ อ่าเตียง
เจียงก็มีหรือจะนั่งแบบชิลๆชิม่ๆบาร์เล็กๆอะไรอย่างงี้ก็ม่
ใช ใช ฟังเสียงดนตร
ี เอี อประมาณนั้นแหละ
อันนี้อันนี้ร้านหมูทอด
อันนี้จะเป็นหมี่คุก
มีคุก
เออ แล้วก็มีบัวลอยทรงเครื่องนะจ๊ะ
บัวลอย
มีหมาล่าด้วยอ่ะ หมาล่า หมาล่า ดูดิเยอะแยะเออร้านนี้ขายไก่ทอดนะจ๊ะ
จำเบา
นี่
หอมมาก
หอมมาก
หอมมาถึงนี่เลย
เพื่อนบอกเดินมาหอมมากคือหิวใช่ไหม
หิว
หิวใช่ไหมบอกเอาดีๆ
อันนี้ไก่น้ำปลา
ร้านนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลานะจ๊ะร้าน มาเรียม นี่จ้า จ้าโอ้เอาเรื่องร้านนี้ก็หยุดอีกจ้าผลไม้ป้าน
หลายร้านอยู่นะเนี่ย
เออบอกแล้วสองคนนี้มาเมื่อไหร่ตลาดปิดเยอะมากเลย นี่มีซูชิคำละสิบบาทด้วยนะ เออ แวะหาข้าวก่อนเข้าบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆเหมือนญี่ปุ่นมากเลยอ่ะดูดิ feel อ่ะเออ
ใช่
เนี่ยเนี่ยที่เราบอก
อยากมานั่งชิว
เนี่ย ใครเบื่อชีวิตก็มานั่งชิวๆฟังเพลงสดได้นะจ๊ะมีนะจ๊ะเนี่ยร้านเนี้ยนะจ๊ะ
ๆน่านั่งนะ
อ่าใช่น่านั่งนะ
ลมเย็นๆสองป้าสนไหม
ใช่แล้วก็มีร้านหอยทอด ฮะ
สองป้าสนไหม
ของป้าไหวเหรอ รุ่นรุ่นนี้เหล้าไม่ต้องกินแล้วรุ่นรุ่นนี้กินนมแล้วนอน
เฮ้ย อ่า อ๋อเหรอ นมชมพู
เออนมชมพู รุ่นนี้ต้องกินนมแล้วนอนนะจ๊ะหอยทอดนะจ๊ะ
อันนี้ อันนี้ละหอยทอด
ร้านน้องโบนะจ๊ะหอยทอด พ่อค้าแนวมากเลยอะ
อันนี้โตเกียว
ใช่อันนี้เป็นโตเกียว นี่จ้ะ โตโตเกียวนะจ๊ะแล้วก็มีสลัดใครรักษารักสุขภาพก็มาได้ เอ่อ มีข้าวหมูแดงด้วย เดี๋ยวบอกว่า
คือของ
เราอะเราปั่นเราปั่น
มีโปร ใช่ใช่
เราปั่น
โปร
เอาไหมเราปั่นไหมเราปั่น
โคตรคุ้ม ช้างสามขวดร้อยแปดแปด มีโปรคอแข็งด้วย
เดี๋ยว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 ช่องบินเดี๋ยวช่องบิน
เอาหรอ
โฆษณาเล่าให้เขาซะ
เจอแอลกอฮอล์นี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
เอ อ
วกไปทางนู้นอยู่เรื่อย
เออ
อันนี้เรามาหาข้าวกินไม่ใช่หรอ
ป้าหน่อย ป้าหน่อยนี่แบบว่า
อุ้ย
หมูสสะเต๊ะ
เตะ
เม้งโภชนาหมูสะเต๊ะนะจ๊ะเจ้าเก่า ป้าหน่อยนี่เห็นเราไปไม่ได้ค่ะเร็วตลอด
เพื่อนจับมือถึงขั้นจับมือเลยอ่ะโอ้ยเพิ่งเพิ่งมากินข้าวก่อน
จะไว้จะไว้
มากินข้าวก่อน
จะไว้ จะไว้มาให้มันกินข้าวก่อนเดี๋ยวมันเลี้ยวเข้าร้านเหล้า
ถ้าผลเราเสียหมดเนี่ย
เออ มีปลาหมึกด้วย
เนาะปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกหน้าสด
ปลาหมึกหน้าสนใช่ไหม
ปลาหมึก เดี๋ยวเดินดู
เอาไหม
มีร้านส้มตำอ่ะเลยอ่ะที่
ใช่นี่ริมถนนก็มีนะด้านนอกเนี่ย อ่าก็จะมีร้านส้มตำอีกร้านหนึ่งอยู่ตรงนั้นเออ
เออ
แล้วก็มีไก่เขย่า ร้านน้ำจ้ะ หมึกย่างแสบดากอุ้ยชื่อ
ไหน
ชื่อร้านเขาหมึกย่างแสบดากค่ะเพื่อน
อ๋อ
แล้วก็มีทาโกยากิ มีทาโกยากิด้วยดูนี่ร้านหยุดหลายร้านนะ
โอ้ยร้านอยู่หลายร้านเลยอ่ะ
สงสัยเขาจะรู้ไงว่าสองปลาจะมา
เสียดายจัง
เสียดายจังดูหน้าคนเสียดายจะเดินเข้าร้านเหล้า ต้องจับมือมันไว้ก่อน ขาหมูเจ๊ตวง เอาปลาหมึกไปค่ะ เอาอะไรเพื่อนหน่อย ฮะ หน่อยกินอะไร
ไม่รู้จะกินอะไร อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
มาแล้วมา อันนั้นปากปลาหมึกจ้ะ
เอาวะเอาละ
เอา
สิบบาท
เออ
สิบบาทเอง เอากี่ไม้สองเอาพอแล้ว
เออ
อันนี้สิบบาทเปลี่ยนได้ป่าวะเอาปากปะ
ได้หมด เออ เอา
อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะ
เอ็นแก้วค่ะ อร่อยไหมกระดูกอ่อน
อ๋อเอ็นแก้ว กระดูกอ่อน
ลองไหม ลองไหมอร่อยไหม
ลอง
ลองอย่างละพอแล้ว
อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเดินมาเอานะคะ ค่ะไปไปสั่งส้มตำกัน อยากแซ่บๆก็ต้องมาร้านนี้นะจ๊ะ แซ่บอุบล
สวัสดีครับ
คิดก่อนว่าเราจะกินเมนูอะไรดีเนาะก็มีสายบัวกุ้งสด
อืม
หนึ่งแล้วก็มี
อืม
ตำโคราชหนึ่งแล้วอีกหนึ่งก็คือยำหอยนางรม
อืม กินหมดใช่ไหม
หมดนะ
หมดนะ
เราแซ่บปะ
เราแซ่บ แต่เราจะแซ่บสู้พี่เขาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เพราะเขามอง
แซ่บเยอะพี่บอกแซ่บเยอะ แซ่บเยอะได้จ้ะ ดูดูท่าตำเด้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตำครกแตกจ้ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่าจะแซ่บเท่าคนตำไหม
ค่ะ
อะไรเธอคนตามยังไม่ได้ชิมเลยเธอบอกว่าส้มตำแซ่บ
ว้าย บางทีหลอกกันหลอกกันเรา
คนตาม ค่ะ
เราคงจะ
ตำปูม้าอยู่ไหมคะ เอาเอาเผ็ดปกติได้นะ
ได้ค่ะ ไหวไหมเผ็ดปกติ
ไหวสิ ต้องการความเผ็ดร้อนว่า
พี่เอาพริกสัดหน้ามัน เอาพริกสัดหน้ามันมันบอกอยากเผ็ดร้อน เพื่อนเราบอกพกใหญ่มาก มีส่องมีส่อง ขอส่องพก
โอ้ย ยังไม่ได้กินยังน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อันนั้นตำอะไรคะพี่ ใส่บัวกุ้ง
อันนี้ตำสายบัว
อ๋อ ใส่บัวกุ้ง ใส่ไข่นะคะ ดูท่าจะแซ่บแน่
โอ้ยน้ำลายไหลแล้วอ่ะ
อ่า สายบัวกับไหลบัวจะต่างกันนะ
อ๋อต่างกันใช่ไหมคะ
ต่างกันยังไงคะ
อ่าสายบัวถ้าสายบัวนี่จะเป็น สายที่แบบ หลอกหลอก
อะไรนะพี่ เออ เดี๋ยวไม่เข้าเดี๋ยวไม่เข้าไม้ใส่บัวต่างกันไงคะ
โอ้ ฉันอธิบายไม่ถูก
แต่ไหนไม่ไม่ถูก
ใช่สายบัวมันจะขึ้นแต่น้ำมันจะเป็นมันจะเป็นสายที่ ดอกบัว
อ่า
แต่ว่าเป็นสายบัวจะเป็นเป็นรากบัวแต่ว่ารสชาติมันจะต่างกัน ถ้าถ้าถ้าเป็น
ไหลบัวจะกรอบกว่าไหมพี่
สายบัวจะหวาน
อ๋อหวานกว่า ไอตัวไหลบัวเนี่ยมันคืออยู่ไอตรงข้างใต้ดิน
ใช่
อ่า
แล้วก็มาทำอะไรทำหวาน นะ
แกงส้มปะแกงส้มไหลบัวไอ้แต่แกงส้มต้องสายบัว
ก็ได้แกงแกงส้มก็ได้
อ่า
สายก็ได้
อืม
ภาษาอีสานบอกว่าแซ่บ
แซ่บ
แซ่บหลายเด้อใช่ไหม
แซ่บแซ่บไหลแซ่บไหลเด้อเพื่อนเราบอกแซ่บไหลเด้อ
สำเนียงได้เปล่าไม่รู้
อย่าให้ขายหน้าแม่นะเธอ
พี่หน้าเขาออกจะจีน
นั่นหรอ
หน้าเขาออกจะหมวย
เอาทานนี้กลับบ้านค่ะ
ฮันนี่ค่ะ
แซ่บๆนะคะ พอแซ่บยังไม่พอ
หน่อยมันบอกว่ามันแซ่บไม่พอมันต้องมาหาของแซ่บเติมว่ะเฮ้ย
ต้องหาเติมแซ่บหน่อย
เพื่อนๆดูนะจ๊ะสีแซ่บมาก อาเทียบกับหน้าคนต่ำใครแซ่บกว่ากัน
มะม่วงจะนะครับ
คิวเยอะไหมคะพี่ โอเค ไปเดี๋ยวดูกันจ้ะ
สั่งได้เลย
มาแล้วจ้า
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ
ส้มตำ
เราสั่งเมนูอะไรไปบ้างนะ
มีตำโคราช
อันนี้ตำโคราช
ตำโคราช ยำหอยนางรม ตำสายบัวกุ้งสด
ใส่บัวกุ้งสด
เออ มา ร้าน ส้มตำแซ่บอุบลนะจ๊ะ
ลายไหลละลายไหลน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ชิมเลย เพื่อนหน่อยบอกว่า ต้องหาความแซ่บเติมให้ตัวเอง วันนี้ก็เลยพามาจัดที่ซุโก้ยอีทนะจ๊ะ
ใช่ อยากกินอะไรแซ่บ
มาดูว่าจะแซ่บแค่ไหน เอาสิเพื่อนหน่อย ลอง
ๆอ่ะชิม ชิมสดนะ
ให้เขาลองไป
สายบัว
เออ
เพื่อนเพื่อน อืม
เป็นไง
สุด
สรุปว่าส้มตำกับพ่อค้าไหนแซ่บกว่ากัน
โอ้ย
<laughs> ดูสีหน้าดิ
ส้มตำสิคะ
ดูสิคะ ดูสีหน้านางแซ่บจริงเหรอ
อร่อยอร่อยอ่ะ
โอ้โห
อืมอืม
หน่วงมากแม่
นัวมากแม่
อยากจะขอเบอร์เลยอะ
อืม ขอเบอร์สั่งของอาหารหรือขอเบอร์พ่อค้าค่ะ
ขอเบอร์สั่งของ
อ๋อ
สั่งไว้เดี๋ยวเข้ามารับอะไรอย่างนี้
อืม
อืม ยำหอยนางรมก็ดี อันนี้ต้องโคราช
หอยนางรมสิเพื่อนๆหอยนางรม
ชิมก่อน โอ้
หอยใหญ่
เดี๋ยว
หอยใหญ่
หอยนางรม
อ๋อหอยนางรม
เอออย่าขาดดิอย่าพูดขาดดิ
หอยนางรม
ลากเข้าสิบแปดอีกแล้วอ่ะดูดิ
อืม
เป็นไง
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอ่ะไหนชิมดิ อันนี้ตำโคราช
กุ้ง กุ้งแห้งตัวใหญ่มากอ่ะ
เพื่อนเพื่อนกุ้งแห้ง
เออ
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้งคนบอกกุ้งกุ้งกุ้ง
อืม
ใหญ่ไหม แซ่บเนาะ
แซ่บอ่ะ
โอ้ พ่อค้าบอกพ่อค้าบอกว่า สีอย่ากลัวนะคะอันนี้เผ็ดปกติ
อืม
อันนี้เรียกปกติเหรอ <laughs> อันนี้เรียกปกติใช่ไหม วันหลังจะได้สั่งแบบไม่ปกติ เผ็ดแต่อร่อย
อร่อยนะ
อืม สังเกตว่าเพื่อนหน่อยจ้วงจ้วงหอยไปสองคำแล้วนะ เขาติดใจหอย
ได้อะคืนนี้ทำไงวะเนี่ย
นั่งพับผ้าไป
โอเค ดูเรื่อง
หอยเป็นไงสดไหม
สดสด
สดหอยไทยหรือหอยนอก
สุราษฎร์นะประมาณนี้ ญี่ปุ่นคงไม่ได้
หอยไทย
หอยไทยหอยไทย เพื่อนอะไรอร่อย
ที่เนี่ยมีโซนกลางให้นั่งที่เป็นโต๊ะอ่ะเพื่อนเพื่อนเลือกเลือกซื้อสั่งมาแล้วก็มานั่งกินตรงโซนกลางได้กินเสร็จแล้วก็ทิ้งถังขยะให้เขาด้วย มี มีแม่บ้านเดินเก็บให้แต่ว่าเราก็ควรเก็บให้เขาเลยเดี๋ยวเขาเช็ดโต๊ะให้จะได้คนอื่นจะได้นั่งต่อ
เราว่าบรรยากาศดีนะในความคิดเราอ่ะเออเราชอบอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาทำแบบ สไตล์ญี่ปุ่นอ่ะคือหลังคาเนี่ยเปิดโล่งแต่ถ้ามาเย็นหน่อยอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะแดดส่องนะเขาจะมีแบบผ้ามาผ้าใบปิดอ่ะ
สไตล์ญี่ปุ่น อืม อืม ใช่ใช่
อืม
ถ้าให้ดีมาสักประมาณห้าโมงเนาะกำลังดีห้าโมงครึ่งอืมอืม
ห้าห้าโมงครึ่งอ่าห้าโมงครึ่งกำลังดี
ใช่
แดดลมลมตกเหมือนเราเนี่ย จะมานั่งตรงนี้ก็ได้โต๊ะกลางก็ได้หรือจะนั่งเป็นบาร์เขาเรียกอะไรร้านเหล้าเหรอ
ใช่ใช่ร้านฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยชิล
เออชิวๆอ่า ส่งหงอกหักก็มานั่ง ปาดน้ำตาแถวนี้ได้นะจ๊ะ
ๆใช่
แซ่บ
อะไรแซ่บค่ะ
หอย แซ่บหอย อื
อื
ม
ม
หอยหอย
ปลาร้านัวมากอ่ะ
ไม่เห็นหรอกเพราะว่าไฟไฟรถข้างหลังส่อง
เพราะคนส่งมา
ไม่เป็นไร เอาตามนั่นแหละเราก็เลี้ยวเท้าไปนะ
อืม
นี่ถ้านี่ถ้าจะไลฟ์ได้ฉันจะไลฟ์แล้วได้เนี่ย
กระถินใช่ไหม
กระถิน
ริมรั้วปะ
ริมต้องถามว่าริมรั้วไหมคะ ริมรั้วหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าพี่เขาน่าจะซื้อที่ตลาดนะ
ริมรั้วไม่ไหวค่ะสมัยนี้
พี เอ็ม เยอะเหลือเกิน
ใช่
อืม
คำที่เท่าไหร่คะน้องหอยเนี่ย
คำแรกสิคะ
อืม
อืม
สดไหม เต็มปากเต็มคำไหมหอย
หอยดี
อืม
ยำดี
แซ่บเนาะพี่เขาทำยำอร่อยมากเลยค่ะเพื่อน
เลิศอ่ะ
ๆโอ้ย
จัดไป
แซ่บอ่ะ
เราต้องกระถินตามเลยจ้ะกระถินริมรั้ว เด็ดเชื่อ กระถินริมรั้วจ้ะหอยนางรม
อือหือ อืม
เราว่าไหลบัวจะกรอบกว่า
อืม
ใช่ไหม นี่จ้ะ อืม
ปลาหมึกเป็นไงบ้าง
อืม
ปลาหมึกเราก็ซื้อมานะ
ซื้อ ซื้อปลาหมึกมานะแต่ไม่มีใครสนใจปลาหมึกเลยนะ
ใช่
สนใจส้มตำอย่างเดียวเลยอะ โอ้ นางนางกระชากปลาหมึกแรงมาหน่อยเว้ย พริกน้ำจิ้มหก ตรงนี้แหมเราอยากจะยกกล้องถ่ายให้ดูจริงๆเนี่ย
เหนียวเหมือนกันเลยอะ
น้ำจิ้มเป็นไง
ธรรมดา
ไม่เราจะไม่บอกเราจะทำตามปิ๊บๆผลประกอบการสามจานเนี่ย
อ๋อ
หอย อร่อยสุด หมดแล้ว อร่อยไหม
หมดแล้วอะ แล้วคืนนี้จะได้นอนไหมเนี่ย
โอ้ยหัวถุงหมอนก็หลับเป็นตายแล้วฉันน่ะ กาแฟก็ทำอะไรเราไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่
กี่แก้วก็ทำอะไรเราไม่ได้
ใช่ ผู้ชายยังทำเราใจสั่นไม่ได้เลยนับอะไรกับกับกาแฟ
ใช่ไหม
โอ้ย ชิบจิ๊บจิ๊บ
แต่วันนี้เย็นหน่อยเนาะลม
ใช่บรรยากาศดีอ่ะ ยิ่งถ้าช่วงเลยสงกรานต์ไปแล้วนี่เรามาช่วงสงกรานต์เปิดงานวันแรกสิบเจ็ดร้านรวงยังเปิดไม่ครบ
อืมใช่ใช่
แล้วก็ บาร์เนี้ยก็ยังไม่เปิด
ปกติจะเปิด
ใช่ถ้าถ้ามานะ
อืม
ก็จะมีแบบเสียงเพลงฟังแบบเบาๆมันจะอิน
ใช่ใช่ ก็จะชิลอ่ะชิลกว่านี้ ถ้ามีเสียงเพลงก็จะอีก feel หนึ่งชอบ
เดี๋ยวลองให้ฟังได้ไหม เอาลองเพลงอะไรดี
นี่อะไร
เพลงอะไรดี
เพื่อนถนัดเพลงไหน
บัวลอยเจ้าเพื่อนแก
โอ
ไม่ใช่
้ บัวลอยก็มา
ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำไหล
เออ เออ
อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา
เพื่อนคิดดูดิร้องเพลงคาราบาวได้นี่ต้องเกิด เกิดพศอะไรเนี่ย
เปล่ากูฟังแม่แม่กูเปิดบ่อย จริงๆไม่รู้จักหรอก ไม่รู้ไม่รู้จักใครคารามงคาราบาวไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ออสอืดแอดอะไรไม่รู้จักหรอก
ไม่รู้ไม่รู้ แบบเกิดไม่ทันอะไรอย่างนี้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อืม
ไม่ทันไม่ทัน เส้นมะละกอก็กรอบนะ
กรอบไหม
กรอบ ไม่เหนียวอ่ะ เพื่อนลูกแก้มเราออกอ่ะ <laughs> เรามาทำคลิปแล้วแก้มเราออก
กินกันทุกวันอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อน
เออ
ไม่ออกได้ไง
เพื่อช่อง
อืม
ใช่ไหม ขาหมูสามจานหน่อยสามจาน
อืมใช่ที่ไหน เอาข่าวมาจากไหนว่าเอาสามจานไม่ใช่นะ
หน่อยสามจาน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ไม่เรียกพี่หน่อยน้องหน่อยไม่หน่อยสามจาน
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงเหรอ
ไม่จริงค่ะ
เดี๋ยวเอาแคปให้ดูเลยนะแชทนั้นนะ
อ่า
หน่อยสามจานอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นผู้หญิงกินน้อยๆค่ะ
เขากินจานเดียว ใครมาบอกสามจาน
อืม
เขาตักจานเดียวเขาใช้จานเดียว แต่ตักสามรอบ
แต่เบิ้ลไงเบิ้ล
หน่อยเบิ้ลไง
เบิ้ล
เข้าใจเข้าใจจานเดียวเหรอเขาเบิ้ล
จัดไปเลยเหรอ
ให้มันจบจบ
โอ้โห
กี่ยกว่าไป
อะไรเนี่ยอันนี้กินเหรอ
เนาะไม่จะกินกี่รอบอืมใช้คำพูดผิดไปหน่อย
อ๋อเหรอ อืม ตำโคราชจะใส่ถั่วนิดนึงค่ะ
ใช่ตำโคราชอ่ะ
ถั่วลิสง
มันคือตำไทยใส่ปลาร้า
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ ตำโคราชคือมันคือตำไทยใส่ปลาร้า
อืม
อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เราเคยถามแม่ค้ามาว่าตำโคราชมันคือตำแบบไหน
อืม
แม่ค้าบอกมันคือตำไทยใส่ใส่ปลาร้าค่ะ
อ๋อตำไทยใส่ปลาร้าโอเค
อืม สรุปว่า
ว่า
อะไรแซ่บกว่ากัน ระหว่างส้มตำกันหน่อย
โอ้ยส้มตำสิคะเราสู้
นี่ก็แซ่บพอกัน
เราสู้ส้มตำไม่ได้หรอก ส้มตำเขาขี้กี่เม็ดเนี่ย เผ็ดมาก
เลยเหรอ
เพื่อเผ็ดธรรมดา หรอนี่นะธรรมดาเขาหรอ
พี่เขาออกตัวก่อนว่า อันนี้เผ็ดธรรมดานะเผ็ดปกตินะคะแค่สีมันนัว ตอนนี้มองหน้า โหยิ่งยิ่งร้านเขาเปิดไฟนะ สวยเนาะ
อืม
ดูแบบว่า
โคมไฟอ่ะ
อารมณ์อารมณ์งานวัดญี่ปุ่นอะ
อืม
อืม นั่งเพลินนั่งชิลอะ
นั่งสบายๆกินไป
ใช่ใช่
ชิลไป
นั่งไปกินไปก็เมามอยไปอย่างสองป้าเนี่ยคอนเซปต์เราก็
ได้
ใช่ไหม
กินไปเรื่อย
กินไปเรื่อยๆ go to fin พาไปกินพาไปชิมพาไปเรื่อยๆ ไปกินแล้วก็นั่งเมาส์มอยไปเรื่อยๆ <laughs> สังเกตนะคะ ทุกทุกคลิปเลยนะคะ ตักมานั่งคุย กัดกันไปจิกกันมา
ๆอ่า
ตามสไตล์สองป้า สองป้าบ้าพลัง <laughs> รุ่นเนี้ย เขาเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วนะ
รู้เนี่ยเหรออ๋อ
อืม
ลูกโตแล้วมั้ง ไม่ต้อง
รุ่นเนี้ยเขาเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วนะ บางคนก็ลูกโตแล้วนะ สองป้าเนี่ยยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ เอาไม่ได้ลืมไปว่า อันนี้มีแล้วแต่ว่าสามีไม่อยู่แล้วนะคะ
อ่า
อันนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีอ่ะ
เพื่อนท่านใดจีบได้นะคะ
โอ้ไม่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 เป็นไรค่ะ
ไม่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 เพื่อนบอกไม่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 
เราจะไม่ออกสื่อนะคะว่า
ไม่ไม่เอาสวยใสรักเด็กขนาดนี้
ว่า
<laughs> พูดไม่ออกเลยเว้ยเราบอกว่าสวยใสไร้เด็กอะไรไร้เด็ก ไร้เด็ก
ไรเด็กค่ะ
สวยใสรักเด็กขนาดนี้
เด็ก
เขารักเด็กหมดจริงนะเขารักเด็กจริงนะ เด็กเล็กเด็กโตเด็กประถมเด็กมัธยม เด็กมหาลัยไม่มีค่าเทอมบอกเขาได้นะคะ
ๆไม่ขนาดนั้นค่ะ
ใช่ไหม ปากจัดมากเลยจิกเพื่อนตลอด
ใช่เพื่อนใส่เพื่อนเนี่ยจิกเนี่ยจิกจนเขียวหมดแล้วเนี่ยตัวเนี่ย
จิกตลอดเลย ไม่ได้เกิดปีไก่นะคะทำไมจิกเก่งงี้วะเนี่ย
เนี่ย น่วมหมดแล้วเนี่ยเพื่อน
โอ้ย ไอ้ก็เวอร์ไป ปิดคลิปเลยแล้วกันเดี๋ยวกินต่อ
ๆใช่เดี๋ยวเรากินต่อ
นะ รีบกิน
ใช่ค่ะ
รีบกินรีบไป
ไม่หรอกจะไปนั่งฟังเพลง
มันมืดแล้วไม่ใช่มันมืดแล้วสายตาฝ้าฟางขับรถไม่ได้
จะไปฟังเพลงต่อค่ะเพื่อนๆนี่ไงร้านนั้นไง
จริงเหรอที่ไหน นั่นนั่นเหรอ ไปฟังเพลง
อืม
หรือไปมองหนุ่ม
โอ้ย
เอ้ ย
ระดับเราทั้งสองค่ะ
มันไม่ปฏิเสธเว้ย ระดับเราทั้งสองค่ะไม่ปฏิเสธค่ะอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะโอเค
ไปเลยว่ะ
อืม
อือไปค่ะเพื่อนเพื่อนจะรีบไปจองโต๊ะ
อ่ะ เดี๋ยวไม่ทันโต๊ะเต็ม
เดี๋ยวโต๊ะเต็ม โอเค ไปดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราพามากินตลาดสุโก้ยนะคะ ร้านส้มตำยำแซ่บแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะจ๊ะละ ตลาดสุโก้ย อยู่เส้นประชาอุทิศนะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน คลิปหน้าจะพาไปกินพาไปชิมไป เรื่อยๆที่ไหนก็ติดตามให้เราด้วย
เรื่อยๆ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วย ถ้าลงคลิปแล้วจะได้แจ้งเตือนกันนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย